อันหนึ่งสวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่แป๊บครับ เออเอิ้นผู้ใหญ่หารมาอย่างเดิมเนี่ย ฮะ <laughs> ผู้ใหญ่รูปหล่อสูงยาวเข่าดี เออซื้อมากี่ปีแล้วเนี่ยรุ่นหกแล้ว
ซื้อมาประมาณเกือบยี่สิบยี่สิบปีแล้วครับ
ยี่สิบปี
ตั้งแต่สี่
ออกลูกออกลูกเลยตัวเดียว
สี่สองสี่สามออกขายออกขาย
เออ เออออกลูกมาสิบกว่าตัวขายลูกมันหมดแล้ว
ฮิตาชงฮิตาชิใช้หมดแล้วมัน
เออหมดแล้ว นี่ครับผู้ใหญ่ส่งปั๊มไปซ่อมมาจากช่างธงเลยครับบอกว่ามันโหลดพ่อใหญ่หารมาช่วยวัดหน่อยมาท่านน่ะ พ่อใหญ่หารก็โอเคนี่ครับเจ๋วเลยนี่สัญญาณเพลอต ร้อนเบาเย็นนี่ขนาดร้อนก็ขึ้นห้าร้อยเบสไอเป๊ะนี่แรงดันสูงเนี่ย ตอนนี้ผู้ใหญ่จูนไว้ standby อ่ะตัวนี้ครับนี่ ถ้าเกิดเราปรับแรงก็จะหันมาทางนี้ครับ solenoid นี่ขวางมาเนาะ เออแล้วก็ flow ตัวนี้ ครับ ปัญหาก็คือตอนนี้พอเราอัด pressure
สายอะไรนะ
โหลดขึ้นไปประมาณสักสี่พันน่ะเครื่องตกนะฮะ
ตั้นมา
เครื่องตกวูบลงมาแต่สู้โหลดได้ที่สามพันปอนด์ อ่าปั๊มก็ปรับแค่ standby เบาๆ พี ซี หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองศูนย์สามหก ซื้อมายี่สิบปี โอ้ออกลูกมายี่สิบตัว ผู้ใหญ่บอกว่ามันออกลูกมาก็ไม่รู้ ขายจำหน่ายลูกมันไปไหนหมดแล้ว เออ เหลือแต่แม่แกมันอยู่นี่ละโอ้ยนี่ครับ ไผเลยเฮ็ดกองอากาศให้ขึ้นแน่นอนเลย
ใช่ ดีครับ
<laughs> กองอากาศรุ่นใหญ่เลยครับนี่ ก็เจ๋วอะเนาะเอาเอากองอะไรมาใส่ผู้ใหญ่
ร็อกกี้
กองล็อกกี้ จากที่ผมวัดแล้วก็ดูการปรับนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับผู้ใหญ่ เนาะกาวนาปั๊มโซล่าไม่สู้แค่นั้นเอง ครับ ถ้ามีช่างเขาทำกาวนาที่นี่ก็มาทำได้ทุกวันเขามีช่างสนามตัว
ครับ
เออ เขาก็จะมาเปลี่ยนสปริงให้มันแข็งขึ้นสปริงเรามันใช้งานมานาน หมดอายุมันดีดออกไม่ทันบืดนั่นนะ พอมันโหลดปุ๊บทำไมมันร้อนก็เพราะว่ารอบมันต่ำลง พัดลมมันก็หมุนช้าลงปั๊มน้ำมันก็หมุนช้าลง เออสมมุติมันอยู่สองพันรอบเออพันแปดอย่างเงี้ย
ครับ
มันตกลงมาเหลือพันสอง
อืม
น้ำมันน้ำแทบจะไม่หมุน ลมก็แทบจะไม่ดูด ก็จะนับหนึ่งดูดใหม่มันก็เลยสะสมร้อนร้อนร้อน นั่นแหละที่ว่าทำไมโหลดนะมันพอรอบมันตก ถ้าของเรามันวุ่นอยู่พันแปดตลอด ความเย็นมันก็ระบายอยู่นั่นแล้วเครื่องมันก็ไม่วูบว่าไม่ขึ้นลงขึ้นลงเออมันก็จะสบาย นี่ผู้ใหญ่ก็ปรับถูกแล้วล่ะครับเนี่ยปรับตรงนี้ ถ้าตรงนี้ก็
ไม่แต่ก่อนมันขยับไปนู่นทีนี้มันมามันทำงานไม่ได้ผมก็เลยขันมาหน่อย
อืมเขาขยับไป
ถามช่างธงนั่นเลย
เขาขยับเครื่องหมายบวกมาเพราะว่าเขาใส่ใส่เพิ่มไว้ให้เราเยอะ
ครับ
แต่ว่าปั๊มดีนะนี่ขนาด standby
ผมก็ว่าดี
เพราะว่าขนาดเรา standby มันยังไวขนาดนี้นะ แล้วก็ทำเครื่องใส่เรื่องปกติ เออผมก็ส่งไปทำประจำ นู่นแหละ
บอกอาการเขาเขารู้เลยจัง
เขารู้เลยเออเราก็ถ่ายรูปไปว่ารุ่นหกนี่ปั๊มแบบนี้ นี่ปั๊มรุ่นนี้นะครับ
เขาเก่ง
โอ้เขาทำมา สี่ห้าสิบปีแล้ว
อยู่ในหลักสี่อยู่เจ้าเดียวเองเนาะ
ป๋าก็ เออเขาก็
ร้านอื่นหนี้ย้ายหนี้อยู่ในหมดหรอกนี่
มันประหยัดด้วยแล้วโอ้โหวันก่อนเนี่ยเจ้าของเขาอยากทำเองอ่ะ หมดไป สี่ห้าหมื่นยังไม่ได้ดีเลยอ่ะ เออ เครื่องของเราเนี่ยมันก็แจ๋วเนี่ยมันมันไม่ใช่มันเป็นเครื่องของมันไม่ใช่เครื่องขมิ้น อาหารกับบ่ซ่อมให้ดอกมาชมผู้ใหญ่บ้านไปสละ เออ โอ้อยู่คู่กันมายี่สิบปีเนาะ ตอนนี้มีตัวไหนบ้างล่ะผู้ใหญ่
หกสิบรุ่นห้า
มีหกสิบรุ่นห้าอีกตัวหนึ่ง โอ้รุ่นห้าก็จอม บ่เป็นอย่างดอกรุ่นห้านั่นดีคักคือกันแหละ นี่ครับสภาพทหารผ่านศึก ไม่ได้ต้อง ห่วงเลยครับว่าผ่านศึกมาแค่ไหน สรุปคันนี้ก็ ทำปั๊มมาใหม่นะครับ pressure สู้กันได้แค่ สามพันนะครับพอแตะขึ้นไปสักสี่พันกว่าแล้วก็ติดโหลดลงมานะฮะเดี๋ยวพ่อใหญ่หารก็ จะปิดเบรกตรงนี้นะครับมาแค่ช่วยเช็ค pressure ช่วยผู้ใหญ่แป๊บกัน วันนี้ รายงานตัวที่บุรีรัมย์ อำเภอประโคนชัยเนาะผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
บ้านนี่เป็นกำนันอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้มือแล้ว
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านนี่ได้เป็นบ่
นะครับ
ยังเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหม
ยังเป็นครับ
เออโอ้โห เมื่อก่อนเป็นกำนันหรือเปล่า
สิบห้าสิบห้าปีได้เป็นพยาบาลเมื่อ
ตอนนี้ยังเป็นอยู่
ครับ
เออ
เมื่อกี้ก็มางานศพเขายกบ้าน
เออ เออนี่ครับผู้ใหญ่บ้านเหนื่อยก็เป็นสสไปเลยดิ
ละมาดิ ไป
ยังไง
นี่ไม่เอาเวงวีด
อ่า
វិញវានេះមកបានវាអាត្រីវាវាចូលទៅ
โอ้
<laughs> อยู่ใกล้กันเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่หารบ่หูดอกจักว่าหยัง อยากด่าพ่อใหญ่หารก็ว่าได้เลยเด้อสไตล์นี่ โอเคนะครับปิดเบรกกันตรงนี้ปั๊มดีครับ เดี๋ยว ซ่อมมาหมื่นกว่าบาทหมื่นเท่าไหร่ผู้ใหญ่ซ่อมมานะ
หมื่นสามพันเก้าหรือ
เออโอเคโอเคใช้ได้ครับเจ๋วเจ๋ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เนี่ยเวงที่